สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวอยู่ที่เตี๋ยวเรือเมืองขอนนะครับเตี๋ยวเรือเมืองขอนที่ตั้งอยู่ที่ สี่แยกนะครับ สี่แยกทางไป โคราชนะครับกลับไป อุดรเนาะหรือสี่แยกเจริญศรีนะครับ ทางเข้าเมืองขอนแก่น แต่ตอนนี้เดินเข้ามาในร้านแล้ว จะมีที่นั่งหรือเปล่า หาที่นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง นั่งโต๊ะนี้ โอ้ อากาศร้อนพี่น้อง แต่ว่ารสชาติ ความร้อนเฮ็ดให้รสชาติมันแซ่บคูณสองไปเลยนะครับ คนเต็มร้านเพิ่นอยู่นี่ว่า เดี๋ยวมาใหม่ครับพี่น้องครับ เดือนนี้ว่ามันมาสองรอบแล้วทีนี้เตี๋ยวเรือเมืองขอนเนาะระหว่างพุดพ้อกันไหมครับ